BP Channel วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากเรื่องฟุตบอลเรื่องมวย ผมอยากพูดถึงเรื่องของ ว่ายน้ำบ้างนะฮะผู้ว่ายน้ำเนี่ยก็เพราะว่า บิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยท่านเป็นนายกว่ายน้ำมา2สมัยแล้วแล้วหลายคนคงรู้ว่าสมัยล่าสุดเนี่ยเกิดการล้มยักษ์ขึ้นมาในการเลือกตั้งนะครับ ก็คือท่านเลือกตั้งแพ้ ให้กับนะครับพลโทบุญชัยเกษตรการนะครับนายทหารรุ่นน้องนะฮะขึ้นมาอย่างพลิกล็อกนะครับถามว่าการ สูญเสียตำแหน่งนายกว่ายน้ำครั้งนี้เนี่ย มันส่งผลอย่างไรส่งผลเสียอย่างไรนะครับจริงๆแล้วมันถือเป็นเรื่องจุ๊บจ้อยอ่ะการที่ไม่ได้เป็นนายกว่ายน้ำเพราะท่านมีตำแหน่งใหญ่นะครับอยู่ในโอลิมปิกอยู่แล้วก็คือเป็นประธานโอลิมปิกของไทยเรานะปัจจุบันนี้ทุกคนรู้ดีนะครับแต่ว่าการสูญเสียตำแหน่งนายกว่ายน้ำนะครับแล้วล่าสุดเนี่ย มีข่าวว่าอย่างงู้นอย่างนี้จะมีผู้ใหญ่มาเจรจาให้กับพลโทบุญชัยคนนี้นะฮะสละตำแหน่งให้บิ๊กป้อมได้เป็นต่อเพื่อที่จะ ดำรงฐานะของประธานโอลิมปิกไทยสมัยต่อไปได้นะครับปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ข่าวลือครับเพราะวันที่2 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะปรากฏว่านะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยได้มีการรับรองนะครับนายกคนใหม่นายกพลโทบุญชัยเนี่ยครับกับคณะกรรมการบริหารสมาคมว่ายน้ำชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับ นั่นหมายความว่า นะครับโอกาสในการที่จะหลุดออกจากตำแหน่งนะครับประธานโอลิมปิกไทยของ พลเอกประวิตรเนี่ยเป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วในทีนี้นะครับสมัยต่อไปเนี่ย ในเดือนเมษายนเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้ง นะครับ ประธานโอลิมปิกไทยคนใหม่ ขึ้นมานะครับข่าวลือทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้ยินเข้าหูมาความจริงก็คือ เรื่องของบิ๊กป้อมคงไม่ได้ไปต่อแต่พอถามว่าบิ๊กป้อมไปแล้วใครจะมาเป็นแทนมีหลายชื่อเหลือเกินครับที่ผ่านมาแต่ว่าท้ายสุดนะครับผมได้กรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับและตัวเต็ง2คนนะครับที่เบียดคู่ขี้ไม่รู้ว่าใครจะเข้าป้ายแน่ก็คือคนที่1คือบิ๊กเอครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนายกสมาคมเทควันโดนะครับผู้ซึ่งทำเหรียญทองโอลิมปิกนะครับให้กับประเทศไทยมาถึง2สมัยติดต่อกันนะครับและอีกคนหนึ่งก็คือคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลครับ IOC Member หญิงเหล็กนะครับหนึ่งเดียวของประเทศไทยในเวลานี้และเป็นนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยด้วยนะครับทั้งสองคนมีผลงานเป็นคนที่คนในแวดวงกีฬาให้ความเคารพนับถือแล้วก็เทใจให้นะครับแต่ถามว่าใครจะเหมาะสมอันนี้ผมว่าต้องดู สมาชิกของสมาคมกีฬานะครับของ คนกีฬาว่าดูอีกทีว่าใครที่จะรับการโหวตมามีจุดแข็งคนละอย่างนะครับคนหนึ่งเนี่ยระดับอินเตอร์เลยก็คือคุณหญิงปัทมานะครับเป็น IOC member นะครับในสากลรู้จักยอมรับทั้งหมดนะครับขณะที่คุณพิมลเนี่ยปึกมากในเรื่องของผลงานการทุ่มเทการทำงานที่ผ่านมาก็ไม่ต่างจากคุณหญิงนะครับ แต่ว่าสายเรื่องการเมืองนะครับน่าจะมีความเข้มแข็งกว่าเพราะหลายคนก็รู้นะว่าคุณพิมลเนี่ยเป็นประธานยุทธศาสตร์เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อยู่ด้วยนะครับตรงนี้เลยทำให้ผมก็เดาไม่ออกฟันธงไม่ได้เหมือนกันต้องรอใกล้ๆอีกทีว่าจะเป็นใครแต่ตัวเต็งมีแค่2คนสุดท้ายแค่นี้ครับ